คุณผู้ชมคะมาดูการสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพกันหน่อยดีกว่าค่ะทานปลามีประโยชน์กินปลาแล้วดีคราวนี้ปลาของไทยจะส่งไปไกลถึงญี่ปุ่นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในซองในถุงอยู่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมรู้ไหมว่าตอนนี้เตรียมส่งตลาดญี่ปุ่นแล้วเขาก็เตรียมพัฒนานะจะใช้ปลาเป็นการแปรรูปปลาจากเขื่อนลำปาวที่กาฬสินธุ์เนี่ยมาแปรรูปเป็นอาหารสุขภาพแล้วส่งขายทั่วประเทศเลยเรื่องนี้ค่ะเราพาไปที่บ้านห้วยเตยนะคะที่กาฬสินธุ์ชาวบ้านเนี่ยเขากำลังเร่งแปรรูปปลาบรรจุหีบห่อแบบนี้จะส่งขายแล้วออเดอร์ส่งญี่ปุ่นนี่เพียบเลยนะเดี๋ยวก่อนรออีกแป๊บหนึ่งจะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์แปรรูปปลาเขื่อนลำปาวค่ะเป็นเมนูอาหารสุขภาพส่งขายทั่วประเทศเลยเราไปคุยกับประมงอำเภอสหัสขันธ์นะคะบอกว่าที่บ้านห้วยเตยเนี่ยนะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดอยู่กับเขื่อนลำปาวเลยอะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยชาวชุมชนเนี่ยก็มีอาชีพประมงพื้นบ้าน
ครับ ครับ
70% พื้นที่ตรงริมเขื่อนลำปาวบ้านห้วยเตยเนี่ยนะคะเนื้อที่กว้าง300กว่าไร่เขาก็จัดให้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ค่ะแล้วปลาก็มาอยู่ตรงนี้เยอะมีปลามหาศาลเลยแหละชาวบ้านเขาจะไม่หาปลาในจุดนี้นะเพราะว่ามันเป็นกฎของหมู่บ้านและชาวบ้านเขาปฏิบัติกันมาแบบต่อเนื่องยาวนานเป็นหลายสิบปีแล้วอะค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยนะคะทางด้านผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเขารวมกลุ่ม สร้างเป็นผลิตภัณฑ์เขาจะแปรรูปปลาที่หาได้จากเขื่อนลำปาวเนี่ยแหละค่ะนั่นก็คือปลาดอกแก้วนั่นเองมันมีเยอะไงเดิมทีเนี่ยเขาแค่มาตากแล้วก็ขายใช่ไหมแต่ตอนนี้นะคุณเขาต้องเอามาปรุงรสแล้วมันเหมาะกับเป็นของว่างอ่ะทานแล้วแบบกรอบๆอ่ะ
ครับ อือฮึ ครับ นี่ เออเอามาท่งมาทอดนะครับปรุงเป็นรสชาติต่างๆเนี่ยโอ้โฮอร่อยเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือเอาไปตากก่อนตากเสร็จแล้วปุ๊บก็มาคั่วคั่วแบบไร้น้ำมันไงหลังจากนั้นพอคั่วสุกแล้วเขาจะบดให้ละเอียดเลยนะซึ่งมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบเหมาะกับเด็กอ่ะเหมาะกับผู้สูงอายุเสริมเรื่องของแคลเซียมด้วยทางกลุ่มเนี่ยเขาส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่นโอ้โหก็ยอดขายดีละค่ะแล้วเดี๋ยวมีแผนนะจะขยายช่องทางจะจำหน่ายในประเทศอยากจะสั่งตอนนี้เลยอ่ะปลาดอกแก้วปลาซิวแก้วเนี่ยนะ
เอ
โอ้น่าทาน
คะ
อนี่ยังไม่ทอดนะเดี๋ยวถ้ามา
เนาะ
ใช่
ทอดอะอร่อยเลยล่ะ
โห
ใช
ครับ
คุณเอ้ยละทานกับแบบข้าวต้มนะ
่ ใช
เออ
ข้าวต้มแบบร้อนๆแบบนี้นะ
่ๆ ขอเดี๋ยวก่อนขอไข่เจียวเพิ่มอีกนิดได้ไหม
อา
เออ
เออ
<laughs> เนี่ยแต่ที่สำคัญนะเศรษฐกิจชุมชนนะคุณนะเราก็ส่งเสริมเรื่องของรายได้เรื่องของอาชีพชุมชนนะครับ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ